เมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ทางสำนักประชาสัมพันธ์เขต สาม แถลงข่าวกำหนดการจัดการประกวด PRD North Star สองพันสิบสี่ โครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อรองรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ด้วยกิจกรรมโครงการนี้ได้ดำเนินการมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว โดยคัดเลือกจากผู้เข้าร่วมโครงการจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่าน จนเหลือเพียง สิบห้า ท่านสุดท้าย ผ่านกิจกรรมและการอบรมต่างๆมากมายซึ่งการตัดสินเพื่อเฟ้นหาคลื่นลูกใหม่ ดาวเด่นนักประชาสัมพันธ์ จะจัดขึ้นในงานลานนาเอ็กซ์โป สองพันสิบสี่ ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบพระชนมพรรษา ในวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ค่ะ
สำนักประชาสัมพันธ์เขตสามค่ะจะจัดกิจกรรมประกวด PRD North Star ค่ะในงานลานาเอ็กซ์โปวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม กันยายนนี้นะคะ โดยผู้เข้ารับการแสดงปาฐกถาหรือสุนทรพจน์ในครั้งนี้นะคะ คือผู้ที่ได้รับการคัดเลือกจากผู้ที่เข้ารับการอบรม สองร้อย ท่าน จะจำนวน สิบห้า ท่านค่ะ จะเป็นผู้ได้ขึ้นเวทีกล่าวสุนทรพจน์เกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ สินค้าและบริการ อัตลักษณ์ล้านนาสู่อาเซียน และเมื่อได้รับการคัดเลือกโดยโดยเรามีนักวิชาการนะคะ แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทางด้านสื่อสารมวลชนมาเป็นกรรมการตัดสินจะเหลือ ห้า ท่าน ใน ห้า ท่านนั้นก็จะเป็นผู้ที่จะได้เข้าสู่การดำเนินงานด้านประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างอัตลักษณ์ล้านนาสู่อาเซียน ในโอกาสต่อๆไปของสำนักประชาสัมพันธ์เขตสาม และบรรยากาศในการจัดงานนั้นนะคะ จะเป็นบรรยากาศที่แสดงถึงผลิตภัณฑ์สินค้าบริการ เอส เอ็ม อี รายย่อยของพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน สี่ จังหวัดคือเชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน แม่ฮ่องสอน อย่างเช่นเป็นการร้อยลูกปัด เป็นการทำไอ้ผลิตภัณฑ์เครื่องเงินหัตถกรรม และมีสาธิตแล้วก็มีจำหน่ายด้วยค่ะ และในบรรยากาศการ ขึ้นเวทีประกวด PRD North Star นั้นจะเป็นบรรยากาศที่สนุกสนาน เราจัดล้านนาแต่เราจะบรรยากาศจะเป็นสากลค่ะ